บอลเข้าบ้านหมดเลย
ต้องเตรียมแล้วนะบางทีเนาะ
เออ
ต้องเตรียมแล้วนะ
ใช่ใช่ ใช่ อะไรจะเกิดต้องเกิดเนอะ
ใช่อะไรก็ต้องเกิดแต่แต่เราก็เตรียมพร้อมไว้หน่อย
เราก็ต้อง
นี่ ขนมก็จะเป็น
นะมันจะมาที่นี่
เหรอ
อืม
อืม
ตอนนั้นพี่เคยไปอยู่ปทุมธานีอ่ะ โอ้โหน้ำขนาดนี้เลยต้องมาที่นี่
เตรียมของใส่บาตรค่ะ กำลังเตรียมของใส่บาตรอยู่นะเดี๋ยว
มาที่นี่เสร็จปุ๊บน้ำมาที่นี่ก็ต้องไปอยู่สมุทรสาครไปอยู่บ้านน้องฉัตร
ต้มมะระ ต้มมะระ
เอาใส่บาตรนิดนึง
บาตรด้วยนะ
ใช่ เอ็ดบอลเข้าบ้านหมดเลย
ต้องเตรียมแล้วนะบางทีเนาะ
เออ
ต้องเตรียมแล้วนะ
ใช่ ใช่ อะไรจะเกิดต้องเกิดเนอะ
ใช่อะไรก็ต้องเกิดแต่แต่เราก็เตรียมพร้อมไว้หน่อย
เราก็ต้อง
ต้มมะระ
เอาใส่บาตรนิดนึง
บาตรด้วยนะ
ใช่
นะ ล้างก่อน ที่มีผัดถั่วงอกกับต้มมะระ
ต้มมะระ
ต้มมะระนะ นะคะ ขายของตอนเช้าขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ทำไม่เยอะนะคะวันนี้ ของเรา ก็จะมีผัดหมี่ ต้มมะระ
ไม่ใช่ เราก็ชะลอให้มันช้าหน่อย มีอะไรเก็บขึ้นไปได้ก็เก็บขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมโอเคค่ะ
เออเออ น่าดี
ขอบคุณนะ
ง่าย
โอเคค่ะ
คุยกันเรื่องน้ำ ไม่รู้มาแถวนี้ไหม
กลัวเหมือนกันนะ มันจะมาไหมเนาะ
เคยมาที่ง่าย
โอเคค่ะ
คุยกันเรื่องน้ำ ไม่รู้มาแถวนี้ไหม
กลัวเหมือนกันนะ มันจะมาไหมเนาะ
เคยมาที่
ผัดถั่วงอกนะคะ ใส่บาตรค่ะนะคะ จะมีต้มมะระ นะคะ ขายของตอนเช้าขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ต้มมะระ
เอาใส่บาตรนิดนึง
ใส่บาตรด้วยนะ
ใช่
เดี๋ยวนะไป เตรียมของใส่บาตรค่ะ กำลังเตรียมของใส่บาตรอยู่นะนะคะค่ะ ทำไม่เยอะนะคะวันนี้ ทำงาน ก็จะมีผักมี สวัสดีตอนเช้าค่ะตอนเช้าอากาศแจ่มใส นะคะ ตอนเช้าๆมาขายของนะคะทำ กำลังเตรียมของใส่บาตรค่ะค่ะ กับข้าวก็จะเป็น ผัดถั่วงอกก็จะเป็นต้มมะระนะคะใส่บาตรนะ ผัดถั่วงอก ใส่บาตรค่ะนะคะ จะมีต้มมะระ
ที่นี่นะ
อืม
เมื่อเมื่อเมื่อ
ห้า
ปี
ห้าห้า
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดหรือสี่เจ็ดอะไรนั่นแหละ
ห้าสี่
ห้าสี่เออเออ
ห้าสี่อืม
มาแถวนี้
ค่ะ ต้มมะระ
ของใส่บาตรนิดหนึ่ง
ใส่บาตรด้วยนะ
ใช่
เดี๋ยวนะไป ต้มมะระ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะคะ See you อันนี้นะคะ ขนมตาล ใส่บาตรนะคะ นี่ ขนมก็จะเป็นขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะคะ See you อะไรคะ มีเพื่อนอ๋อมี กับข้าวก็จะเป็น ทอดถั่วงอกก็จะเป็นต้มมะระนะคะใส่บาตร
มาที่นี่เสร็จปุ๊บน้ำมาที่นี่ก็ต้องไปอยู่สมุทรสาครไปอยู่บ้านน้องชาย แล้วอีกถุงหนึ่งก็ต้มมะระต่างหากอีกถุงหนึ่ง
จ้ะ น้ำก่อน ต้มมะระนะคะ ต้มมะระ
ไม่ใช่เราก็ชะลอให้มันช้าหน่อยมีอะไรเก็บขึ้นไปได้ก็เก็บขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมโอเคค่ะ
เออเออ
<laughs>
น่าดี
ขอบคุณนะ นี่ ขนมก็จะเป็น
ที่นี่นะ
อืม
เมื่อเมื่อเมื่อ
ห้า
ปี
ห้าห้า
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดหรือสี่เจ็ดอะไรนั่นแหละ
ห้าสี่
ห้าสี่เออเออ
ห้าสี่อืม
มาทางนี้
ค่ะ เตรียมของใส่บาตรค่ะ กำลังเตรียมของใส่บาตรอยู่นะ เตรียมของใส่บาตรค่ะ กำลังเตรียมของใส่บาตรอยู่นะ น้ำก่อน มันจะมาไหมเนาะทางนี้ต่ำด้วยนะตรงนี้
ก็เขาเขาบอก ถ้า น้องแพง ถ้ามันมาจังหวัดนนท์กับปทุม
ค่ะ ทำไม่เยอะนะคะวันนี้ ทองลาว แล้วก็จะมีผัดหมี่ กลัวมันจะไม่ใช่
เออ กำลังคุยกันว่าไอ้นี่ น้องเขาเอาอิฐบล็อกเข้าไปเสริมตู้เธออะไรก็บอกเขา
หมดเลย ไม่มีผัดถั่วงอกกับต้มมะระ
ต้มมะระ
ต้มมะระนะ
นะมันจะมาที่นี่
เหรอ
อืม
อืม
ตอนนั้นพี่เคยไปอยู่ปทุมธานี